วันนี้พาสมาชิกกลับมาชมป้อมอยู่ป้อมหนึ่งครับ ชื่อว่าป้อมเพชร เป็นป้อมที่กำแพงเมือง ของกำแพงเพชร เราจะไปชม ป้อมเพชรด้วยกัน ป้อมเพชรในส่วนของกำแพงเมืองกำแพงเพชรนั้นนะครับ ก็เป็นป้อมที่ เป็นลักษณะการสร้างในแบบที่เรียกว่าป้อมของยุโรป ในเบื้องต้นเราจะเห็นบันไดลาดเอียงขึ้นนะครับ ที่ สื่อถึงการสามารถที่จะ มีความสะดวกในการ ลากปืนใหญ่หรือยุทโธปกรณ์ต่างๆขึ้นไปได้ เราจะไปชมด้านบนของป้อมเพชรด้วยกัน ครับ ลักษณะของป้อมจะเป็นป้อมที่เรียกว่าป้อมหัวลูกศรนะครับ ป้อมหัวลูกศรจะเป็นป้อมที่ อยุธยาได้รับอิทธิพลมาจากยุโรป ครับ ลักษณะของ ป้อมที่อยู่กำแพงเมือง แล้วก็เป็นลักษณะหัวลูกศรชี้ออกไป กำแพงเมืองของกำแพงเพชรนั้นนะครับได้รับการสันนิษฐานว่ามีการ บูรณะด้วยการนำศิลาแลงมา วางเถินกองดิน ซึ่งเดิมนั้นจะเป็น คูดินรอบเมืองนะครับ ในสมัย อยุธยาตอนกลาง ซึ่งตรงกับ ช่วงสมัยของ สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ กษัตริย์อยุธยาซึ่งพระองค์เองท่าน เสด็จมาประทับที่เมืองพิษณุโลกสองแควอีกเมืองหนึ่งด้วยนะครับ ในช่วงที่เรืองอำนาจอยุธยาขึ้นมาเหนือสุโขทัย ผมเดินมาให้ชมฝั่งนี้ก่อนก็คือส่วนที่เป็น ทางเดินที่เดิน ด้านบนของกำแพงเมืองได้นะครับ เราจะมอง ป้อมเพชรจากมุมนี้กันครับ มุมที่สูงขึ้นมา มองออกไปด้านนอกนั้นจะเห็น ส่วนที่เป็นคลองน้ำครับรอบ เมืองกำแพงเพชร อายุของ ป้อมเพชรสันนิษฐานอยู่ใน ช่วงพุทธศตวรรษที่ 20-21 นะครับเป็นช่วงที่ตรงกับสมัยอยุธยาตอนกลาง ความยาวของกำแพงเมืองอยู่ที่ 5,313 เมตรครับโดยรอบเมือง ฝั่งนี้อยู่ทิศตะวันออกก็ เป็น ป้อมที่อยู่ กำแพงเมือง โดยที่ คลองรอบเมืองนั้นก็ ทำหน้าที่เป็น ระบบชลประทาน ให้กับเมืองกำแพงเพชรนะครับ ในการเดินทางมาชม ป้อมเพชรนะครับจะอยู่ใกล้ๆกับศาลหลักเมือง ขับรถเลยศาลหลักเมืองเข้ามา จะมีทางเลี้ยวเข้ามามีถนนเข้ามาเชื่อมโยงเข้ามาในเขตพื้นที่ ส่วนนี้นะครับของอุทยานประวัติศาสตร์ ป้อมเพชรจะเป็นป้อมแรกที่เข้ามาชม เลยป้อมเพชรไป ด้านโน้นนะครับตามกำแพงไปด้านโน้นผมแพนกล้องไปไกลๆฝั่งโน้น จะเป็นประตูผี ครับเรื่องราวของประตูผีจะเลยไปอีก ประตูหนึ่งนะครับ กำแพงเพชรเป็นเมืองคนแกร่ง ที่ได้ชื่อว่า มีจิตใจกล้าหาญในการปกป้องเมือง อยุธยาพยายามที่จะเข้าตีหลายครั้งนะครับแต่ไม่สำเร็จ ในยุคสมัยที่ กำแพงเพชรเป็นเมืองหน้าด่านของสุโขทัย ครับนี่จึงเป็นที่มาของ ชื่อกำแพงเพชร ครับ พุทธศตวรรษที่ 20-21 ครับ กำแพงเพชรเป็นเมืองที่ ย้ายมาอยู่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำปิงหลังจาก เมืองนครชุมนะครับ ได้ เสื่อมถอยลงในช่วงต่อมา ในลักษณะของการย้ายเมืองเพื่อความสะดวก ในช่วงที่อยุธยา เข้ามามีอำนาจเหนือพื้นที่ เนื่องจากฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่เชื่อมโยงถนนพระร่วงไปยัง เมืองสุโขทัยได้สะดวกกว่าอีกฝั่งหนึ่งฝั่งตะวันตกนะครับ ฝั่งเมืองนี้จะอยู่ฝั่ง ตะวันออกของแม่น้ำปิง ผม ให้เลยจุดนี้ไปชมสักนิดหนึ่งครับถนนที่เห็นด้านนั้น เดิมเป็นคูเมืองนะครับ ที่มีอยู่3ชั้น มีน้ำที่เป็นคลองอยู่2ชั้น คูเมือง3ชั้น คลองที่อยู่ชั้น2นั้นนะครับปัจจุบันก็ กลายเป็นที่อยู่อาศัย ของประชาชนในยุค บุกเบิกพื้นที่ไปเรียบร้อยนะครับ ลักษณะ ตรีบูรหรือว่า คลอง2ชั้นคู3ชั้นแบบนี้นะครับ ก็จะพบเห็นในเมืองสุโขทัย เช่นกันนะครับ ลักษณะล้อมรอบ หรือที่ไตรตรึงก็จะเป็นลักษณะ คูดิน3ชั้นคลอง2ชั้นเหมือนกันนะครับ เราเดินมาชมมุม ด้านนอกของ กำแพงเมืองไปด้วยกันนะครับ เพื่อจินตนาการถึงสมัยก่อนที่ เราเคยเห็นในตำราประวัติศาสตร์ นะครับหรือโบราณที่มี กำแพงเมืองแล้วก็มีการนำบันได มาพาดไว้ที่กำแพง เวลาจะ มีศึกสงคราม ครับระหว่างเมือง ป้อมลักษณะนี้เป็นป้อมที่ ได้รับอิทธิพลมาจากยุโรปนะครับ มีช่องใบเสมา ในการตรวจการสังเกตการ ครับแบบนี้ครับเรียกว่าเป็นป้อมที่ อยุธยารับอิทธิพลมาจากยุโรปนะครับ ก็ผมให้ชม มุมสูงขึ้นไป แล้วก็ลอง ก้มลงมอง ไล่ลงมานะครับ เป็นศิลาแลงที่ เกิดจากหินที่มี เหล็กผสม ทำให้ได้ ศิลาแลงที่คงทนอยู่นานจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ600 กว่าปี ก็ขอเชิญชวนนะครับมาเรียนรู้มาชม โบราณสถานป้อมเพชรด้วยกัน ครับ เพื่อจะ เข้าใจอดีต แล้วก็คิดถึงเรื่องราวในปัจจุบัน ก่อนจะวาดภาพฝันอนาคต บ้านเมืองต่อไป ครับ ผมพาท่านเดินขึ้นมาชม ส่วนที่เป็นกำแพงเมือง ครับ เดิมจะเป็นใบเสมานะครับ ใบเสมาสลับมีช่อง ส่วนในเขตในเมือง ก็จะเป็น ลานว่างนะครับเพราะว่าถ้าเป็น สิ่งปลูกสร้างที่ สร้างด้วยไม้ ก็จะผุพัง หายไปหมดแล้วนะครับ มีวัดกระจายตัวอยู่ หลายๆจุดเป็นวัดที่ก่อสร้างด้วยศิลาแลง ก็ขอบคุณที่ติดตาม ชมเรื่องราวของป้อมเพชรเมืองกำแพงเพชร มรดกโลกที่ขึ้นทะเบียนวันที่ 12 ธันวาคม 2534 นะครับกับยูเนสโก ได้มีโอกาสมาชมป้อมเพชรป้อมลักษณะหัวลูกศร ได้เห็นเรื่องราวที่ มีการทำศึกสงครามในอดีตนะครับในการปกป้องบ้านเมือง เห็นบันไดที่ลำเลียง ปืนใหญ่ขึ้นมาได้นะครับลาดเอียงไม่ชัน ครับแล้วที่สำคัญคือมีโอกาสได้มาเดินเหมือนทหาร เดิน สังเกตการณ์กัน ครับ เราจะติดตามเรื่องราวของโบราณสถานไปเรื่อยๆด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ ป้อมเพชรวันนี้ลาทุกท่านไป ด้วยมุมหัวลูกศรมุมนี้ เหมือนพุ่งไปยัง ปลายทางเป้าหมาย ให้ทุกท่านพบแต่ความสุขความโชคดี กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ติดตามกันต่อไปครับ